พี่ต่ายสวัสดีครับ
มาฟังเสียงพี่ปามี่นำเพลงสร้างได้สร้างแล้วของตายไปห้องนะคะ
โอ้แค่พูดก็เพราะแล้วค่ะ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา
อุ้ยขนลุก
เทื่อใดเทื่อนั้น
เธอได้
ตัวใจไว้เศร้า
อืม
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้ให้แนวดอกบ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้าย
หืม ดี
เลยสั่งบ่ได้
เอ้ย ประทับใจมากเลย
จริงเหรอคะ
บ่แม่นใจบ่ฮักดี คือชอบมาก เออทำไมเราร้องอย่างนี้ไม่ได้
มีก็ร้องแบบพี่ต่ายไม่ได้ค่ะ
หมายถึงว่าทำไมเราไม่ร้องอย่างนี้ เออ มันก็ม้วนลงได้เหมือนกันเนาะ
มันพี่ต่ายม้วนขึ้นดีแล้วค่ะ
พอพี่ปามี่มาร้องแล้วเรามันละมุน แล้วมันก็ฟังมีความเป็นพี่ปามี่มาก
โอ
บ่อยากเชื่อเลย
้
อุ้ยขอบคุณหลาย ๆ คือไม่มีคอมเมนต์อะไรใด ๆเลยนะคะคือลงตัวมาก
ฮักเอื้อย
ๆ ฟังแล้วคือมันเหมือนกับว่าเพลงนี้เป็นเพลงของพี่ปามี่เลย
นี่เหมือนมีคุยกับเขาแบบไลฟ์อยู่
มากๆฟังแล้วคือมันเหมือนกับว่าเพลงนี้เป็นขอบคุณมากนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ
Oh, I love you โห ดีมากเลยแล้วพี่ต่ายร้องออกมาทุกคำนี่คือ ว้าว คืออะไรอ่ะทำไมดีเจ๋งขนาดนี้ มี่ก็เลยรู้สึกประทับใจเพลงนี้มากๆ ขอบคุณนะคะ ที่สละเวลาฟังเพลงนี้ให้มี่ค่ะ Love.